เนื่องจากอันวาผู้นำมาเลเซียมีความพยายามในการจะลอบกัดประเทศไทยเป็นพันธมิตรกับไอ้เขมรและทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียหลายรอบ วันนี้เราจะมาเล่าถึงชีวประวัติอันงดงามและมีคุณค่าของท่านผู้นำอันวา ให้คนไทยได้สดับรับฟังทั้งประเทศ มาเริ่มต้นที่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ท่านผู้นำอันวาถูกจับขังคุก หก ปี ในข้อหาทุจริต ผ่านมาหนึ่งปี ท่านผู้นำอันวาต้องติดคุกเพิ่มไปอีก เก้า ปี ข้อหาร่วมเพศทางทวารหนักหรือว่าตุ๋ย หรือว่ากินหน่อมนานั่นเอง และไม่ได้มีแค่นั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เขาก็ถูกจับในข้อหาร่วมเพศกับเพื่อนร่วมงานชายทางทวารหนัก หรือว่าหน่อมนาอีกแล้ว สรุปคือมึงชอบเข้าข้างหลังใช่ไหมอันวาฮะ ชอบตุ๋ยไปเรื่อยเลยเนี่ย ถึงว่าล่ะนิสัยชอบตุ๋ยประเทศไทยชอบเล่นงานประเทศไทย คบคนดีอย่างประเทศไทยไม่ได้ ไปคบคนชั่วอย่างเขมรเฉยเลย แล้วคนอย่างมึงอะมาเป็นประธานอาเซียนได้ยังไง มาเป็นนายกมาเลเซียได้ยังไงก่อนฮะ หรือถ้าจะให้ชัวร์เลย คนอย่างมึงอะเป็นคนได้ยังไงก่อน ลอบกัดเขาไปทั่วเลยแถมเข้าข้างหลังซะด้วยเอ้ยโล่งได้จัดมันสักที โอเคครับ คุณผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปอะไรแบบเนี้ยอยาก support ผมนะ ไม่ต้องทักมาขอเลขบัญชีโอนตังมาให้ไม่ต้องนะครับผมแค่กดติดตามให้กันก็พอแล้วครับ เดี๋ยวถ้าเห็นมันทำอีกนะ เดี๋ยวมีอีกคอยดู